ในวัน เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าทำไมท่านปลัดของผู้บ่าวเนี่ยถึงต้องออกมาในรูปทรงของ เห็ดออรินจิด้วยล่ะ หรือไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะรู้กันมาก่อนหรือเปล่านะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยท่านปลัดของผู้บ่าวทั้งหลายแหล่นะครับก็เคยมีกระดูกกันอยู่ด้วยแต่แล้วเอ้า อยู่ๆมันกระดูกหายไปไหนล่ะครับนั่นแหละครับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมากันกับ12 เรื่องราวลับๆที่ท่านชายทั้งหลายแหล่เนี่ยอาจจะไม่ทราบเลยนะครับผมรวมถึงตัวแอดด้วยเองเนี่ยแหละที่ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่เปิดโลกกันมากเลยนะครับดังนั้นมันมีอะไรกันบ้างเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับผมกับอันดับที่ 12 ไอ้นั่นของมนุษย์มีขนาดที่เล็กกว่าแมลงวันกันอีกคือมาเรื่องแรกนี่ก็เข้าประเด็นจังไรกันเลยนะครับผม คือถึงแม้ว่าแมลงวันนะครับมันจะเป็นสัตว์ที่มีขนาดตัวเล็กกว่ามนุษย์มากใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งหนูก็ตามเนี่ยแต่เพื่อนๆเชื่อกันหรือเปล่าครับว่าไอ้นั่นของสัตว์จำพวกนี้เนี่ยก็คือน้องอสุจินะครับผมไอ้นั่นที่ว่าเนี่ยน้องอสุจิของมนุษย์นะครับก็จะมีขนาดตัวที่เล็กกว่าอสุจิของแมลงวันกับหนูกันอีกนะครับผมซึ่งอสุจิของมนุษย์เนี่ยก็นับว่าเป็นหนึ่งในเซลล์ที่แบบเล็กที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะ แต่แบบก็อย่างที่หลายๆคนเคยกล่าวเอาไว้นะครับว่าขนาดเนี่ยมันก็ไม่สำคัญหรอกมันสำคัญที่ลีลากับความรวดเร็วแล้วก็ปริมาณกันมากกว่านะครับผม เพราะว่าต่อมาในอันดับที่ 11 ร่างกายของมนุษย์ผู้บ่าวนะครับก็จะเปรียบเสมือนกับ โรงงานผลิตสเปิร์มกันเลยหรือจะเรียกว่าโรงงานผลิตนักว่ายน้ำก็แล้วกันนะจะได้ดูน่ารักหน่อยนะครับผม ที่มันเนี่ยก็จะสามารถผลิตนักว่ายน้ำได้แบบไม่หยุดไม่หย่อนกันเป็น 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมคือใช่ครับถึงแม้ว่าเราจะหลับไหลหรือว่าเราจะไม่มีสติยังไงเนี่ยนะแต่เขาก็ว่ากันว่าไอโรงงานนักว่ายน้ำของเราเนี่ยมันจะสามารถผลิตนักว่ายน้ำมาได้ไม่ต่ำกว่า 1,000 ถึง 1,500 ต่อวินาทีเลยนะครับผม ซึ่งนั่นน่ะมันจะหมายความว่าอะไรล่ะมันก็หมายความว่าถ้าหากเราเอาจำนวนนักว่ายน้ำมารวมๆกันใน1วันเนี่ยนะโรงงานของเรานะครับก็จะสามารถผลิตนักว่ายน้ำได้ถึงวันละ100ถึง300ล้านตัวกันเลยนะครับไม่ใช่เบาๆนะเนี่ยคือความจริงในข้อที่ 11.5 หน่อยก็แล้วกันเขาก็ว่ากันว่าถ้าหากเราเอาไอ้นักว่ายน้ำของผู้บ่าวเราต่อ1วันเนี่ยนะมาต่อเรียงกันให้เป็นแถวยาวนะครับผม ระดับความยาวเนี่ยมันก็จะสามารถยาวได้เป็นกิโลกิโลเลยนะก็ไม่น่าแล้วเนอะหลายๆคนก็ถึงเก็บกันไม่อยู่แล้วก็ต้องพยายามเอามันออกมาบ่อยๆนะครับผมเพราะว่าไอ้การปล่อยออกมาในแต่ละครั้งเนี่ยก็ว่ากันว่าร่างกายของผู้ชายนะครับจะสามารถปล่อยนักว่ายน้ำออกมาได้คราละถึง 100 จนถึง 105 ล้านตัวกันเลยนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าเอาแล้วถ้าเกิดเราไม่ปล่อยล่ะเราปล่อยให้นักว่ายน้ำแบบสะสมกันมาอยู่ในร่างกายแบบนี้อยากจะมีแบบเยอะๆอย่างเงี้ยมันทำได้ไหมนะครับ ก็ต้องตอบว่าอันดับ 10 จำนวนมากที่สุดที่ร่างกายของผู้บ่าวคนหนึ่งเขาว่ากันว่าจะเก็บนักว่ายน้ำได้นะครับ มันก็จะอยู่แค่ประมาณ 300 ถึง 500 ล้านตัวเท่านั้นเองอ่ะ ซึ่งคำถามต่อมาของเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะเป็นแบบเอาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าหากเราแบบอยากจะเก็บเอาไว้อยู่เยอะๆนะเราก็ต้องบอกว่าอันดับ 9 นะครับผมนักว่ายน้ำเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะไหลวกกลับเข้าสู่ร่างกายของผู้ชายยังไงล่ะคือมันจะชอนไชกลับเข้าร่างเรานะล้อเล่นมันไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าไอเซลล์ของนักว่ายน้ำแต่ละตัวเนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะแบบอายุขัยของมันนะคือมันก็จะเสื่อมได้ตามระยะเวลานะที่พอมันเสื่อมลงไปเสร็จจากการไม่ได้ถูกขับออกไปใช่ไหมไอ้ซากเหล่านี้เนี่ยแหละมันก็จะถูกย่อยสลายแล้วก็ถูกดูดซึมกลับเข้าไปในร่างกายเราใหม่นะครับเอาไปเป็นแบบวัตถุดิบในการผลิตนักว่ายน้ำรุ่นใหม่ๆกันออกมานะครับผมแฮชแท็กมหัศจรรย์อสุจินะครับผมแต่ถ้าว่าไอ้เรื่องต่อมาที่อัศจรรย์ไปกว่านั้นก็คืออันดับ 8 ครับผม อสุจิของมนุษย์นะครับก็เป็นเหมือนกับกล่องกาชาด้วยครับผมก็คือเวลาที่เราจะเกิดเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมันก็ต้องเกิดมาจากโครโมโซม X กับโครโมโซม Y ใช่ไหมครับผมที่ถ้าหากเป็น X กับ X เนี่ยมันก็จะเกิดมาเป็นผู้หญิงแต่ถ้าหากโครโมโซม X ไปบวกกับ Y เข้าแล้วก็มันก็จะเกิดเป็นผู้บ่าวนะครับผมแต่ถ้าว่าทีนี้เนี่ยมันปัญหามีอยู่ที่ว่าไข่ของผู้หญิงเวลาออกมาเนี่ยมันจะมีแต่โครโมโซม X ไปตลอดกาลนะครับผมดังนั้นเองล่ะปัจจัยที่จะทำให้ลูกๆได้เกิดมาเป็นชายหรือหญิงอะไรกันเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ผู้ชายอย่างเดียวแล้วครับผมซึ่งน้องอสุจิที่ถูกผลิตออกมาในแต่ละตัวเนี่ยนะเขาก็จะมีโครโมโซมได้ถูกแบบบรรจุไว้เป็นกล่องกาชาแล้วคือตัวหนึ่งก็มี X ตัวหนึ่งก็มี Y ก็แล้วแต่ว่ากาชากล่องไหนนะครับจะไปตุ้มชนกับไข่แล้วก็ได้เกิดมาเป็นผู้บ่าวหรือผู้สาวนะครับผมส่วนจะเป็นผู้บ่าวสาย Y หรือไม่อันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโครโมโซม XY นะครับผมอันนี้นักวิทยาศาสตร์เขาก็ยังหาปัจจัยกันไม่เจอนะแต่ว่า เรื่องที่น่าตกใจอีกเรื่องหนึ่งก็คืออันดับ 7 ครับ เราทุกคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นผู้บ่าวทั้งดุ้นกันนะแต่เราเนี่ยก็เคยเป็นผู้สาวกันมาก่อนรู้กันหรือเปล่าครับเนื่องจากว่าตัวน้องนักว่ายน้ำเนี่ยพอหลังจากที่มันได้ไปปฏิสนธิกับ embryo ซึ่งก็คือไข่ของตัวแม่แล้วใช่ไหมครับผม embryo ในตอนแรกเนี่ยมันก็จะผลิตให้ร่างกายของมนุษย์ทุกคนออกมาเป็นผู้หญิงก่อนครับคือเหมือนจะเป็นการแบบ วางรากฐานเป็น base อะไรกันเอาไว้เลย มีหอยมีนมอะไรกันเรียบร้อยเลยนะครับผมก่อนที่ในเวลาต่อมาตัวโครโมโซม X นะมันก็จะเพิ่งมากระตุ้นทำงานนะครับผมคือถ้าหากใครได้รับโครโมโซม Y เข้ามาในตอนนี้แล้วก็โครโมโซม Y เนี่ยก็จะค่อยๆเปลี่ยนให้จากร่างกายผู้หญิงน่ะเริ่มมีแบบ ดุ้นอะไรงอกออกมานะครับหรือไปทำให้นมเนี่ยมันไม่สามารถมีการเติบโตได้นะครับผมหากแต่ว่านมอ่ะมันผลิตขึ้นมาแล้วยังไงล่ะดังนั้นเองนะครับมนุษย์ทุกคนก็เลยมีหัวนมอยู่กันนั่นแหละเอาออกไปไม่ได้นะครับผมและเอาจริงๆอันดับ 6 ผู้ชายเนี่ยก็สามารถผลิตน้ำนมได้เหมือนผู้หญิงด้วยนะคือเพื่อนๆเคยได้ยินข่าวนี้ไหมครับว่ามันมีผู้ชายบางคนน่ะอยู่ๆนะครับก็สามารถให้นมลูกได้เหมือนกับแม่เลยอะซึ่งสาเหตุนะครับมันก็เกิดขึ้นมาจากที่ว่าในมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยนะเราก็จะมีฮอร์โมนในการกระตุ้นการผลิตน้ำนมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผู้ชายเนี่ยก็อาจจะมีฮอร์โมนตัวนี้ได้น้อยกว่าผู้หญิงคืออย่างมากเลยแหละคือแทบจะไม่แสดงผลอะไรเลยนะครับหากแต่ว่ามันก็จะมี trigger หรือปัจจัยบางอย่างที่ก็ไปสามารถกระตุ้นฮอร์โมนสร้างน้ำนมตัวนี้ได้นะครับผม ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นถ้าหากผู้ชายบางคนเกิดมีอะไรผิดปกติกับระบบการทำงานในสมองการผิดปกติของร่างกายในบางส่วนหรือว่าไปรับประทานยาอะไรแปลกๆเข้าแบบ ยากระตุ้นฮอร์โมนเพศหญิงหรือสเตียรอยด์ยาแก้โรคหัวใจอะไรเนี่ยบางทีนะครับมันก็จะสามารถทำให้ชายน่ะหลั่งนมออกมาก็ได้นะครับผมหรือเอาจริงๆมันก็เคยมีเรื่องที่ถ้าหากผู้ชายมีความเครียดเยอะๆหรือว่าอยู่ในสภาพที่แบบเมียตายทั้งยังลูกไม่โตเนี่ยบางทีผู้ชายก็อาจจะมีน้ำนมออกมาด้วยนะคืออันนี้มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเพราะว่ามันเคยเหมือนมีบันทึกของนักเดินทางชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งอะที่เขาก็เดินทางไปยังเกาะอันห่างไกลจำไม่ได้แล้วชื่อเกาะอะไรแต่ว่า เอาเป็นว่าในเกาะนั้นก็จะมีชนเผ่าอุกาอุกาอยู่นะครับผมเสร็จแล้วนักเดินทางฝรั่งเศสคนนั้นเนี่ยเขาก็ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งนะ กำลังยืนแบบบีบเต้าให้นมลูกกันอยู่เลยนะครับผมซึ่งเขาก็บอกว่า you เป็นผู้บ่าวหรือผู้สาว I เป็นผู้บ่าวเอาแล้วทำไม you ให้นมได้อะ I ก็ไม่รู้แต่ว่า I ให้นมลูกเนี่ยมา3 เดือนแล้วนะครับผมหรือมันจะมีข่าวว่าไอสัตว์จำพวกค้างคาวเนี่ยนะครับถ้าหากตัวแม่ค้างคาวมันตายไปก่อนเนี่ยแล้วพ่อค้างคาวเนี่ยก็จำเป็นต้องเลี้ยงลูกคนเดียวใช่ไหมพ่อค้างคาวนะครับบางทีก็สามารถผลิตนมออกมาให้กับลูกมันได้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็คาดว่ามันน่าจะเป็นวิวัฒนาการการเอาตัวรอดอย่างหนึ่งของสัตว์ในธรรมชาติกันหรือเปล่านะที่แบบก็พยายามจะพัฒนาให้พงพันธุ์ของตนเองเนี่ยได้อยู่รอดกันได้ใช่ไหมครับดังนั้นธรรมชาติก็เลยได้บีบคั้นทำให้ผู้ชายเนี่ยสามารถบีบนมกันมาได้เนี่ยแหละนะครับแต่เอาเป็นว่าเรื่องวิชาการมันเยอะกันไปหน่อยไหม กลับมาที่เรื่องจังไรจังไรกันบ้างดีกว่า คือเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยมีขนาดท่านประหลัดกันเท่าไหร่ครับอันนี้ไม่ต้องพิมพ์คอมเมนต์มาบอกนะแค่แบบ ก้มไปมองแล้วก็ลองวัดดูก็ได้นะครับผมซึ่งแอดอยากจะบอกว่าไอ้ขนาดที่เพื่อนๆได้ไปวัดมาเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ใช่ขนาดที่แท้จริงของเราก็ได้นะเพราะว่าข่าวดีก็คืออันดับ5ครับผม เราผู้บ่าวทุกคนเนี่ยมีความยาวของเห็ดออรินจิเนี่ย ได้มากกว่าความยาวที่เราวัดได้เนี่ยเกินไปกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมแต่ว่าไอ้ข่าวร้ายก็คืออันดับ4ครับไอ้ขนาดที่มันยาวเกินมากว่าครึ่งหนึ่งเนี่ย มันกลับไปผูกซ่อนอยู่ในร่างกายเราเองไงล่ะคืออารมณ์เหมือนกับพอเห็ดมันจะงอกออกมาจากนอกดินใช่ไหมมันก็จะมีพวกรากเห็ดรากไทรอะไรน่ะมุดเข้าไปอยู่ในดินเยอะกว่ามากนั้นนะครับผมอารมณ์ประมาณนั้นแหละพูดมาแบบนี้นี่หลายๆคนเริ่มจะมีอาการกินเห็ดไม่ลงกันแล้วนะครับผมคือแอดต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าพ่อใหญ่อยู่ช่วงนี้เขาโหดโหดกันเหลือเกินนะครับผมแต่ก็ว่านั่นแหละครับเขาว่ากันว่าไอ้ส่วนที่มันได้ซ่อนอยู่ของท่านผู้บ่าวทั้งหลายแหล่เนี่ยนะมันก็ได้ลึกลงไปอยู่ในอุ้งเชิงกรานนะครับผมเมื่อพูดมาแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำให้หลายๆคนรู้สึกแบบสบายใจหรือดีใจได้หรือเปล่าที่แบบโอ้อย่างน้อยข้าก็เยอะแต่แบบมันก็ยังฝังอยู่ในดินนะแต่เอาเป็นว่าถ้าหากเรื่องนี้เนี่ยมันยังไม่สามารถปลอบใจให้เพื่อนๆได้ดีใจขึ้นมาได้นะครับเราก็มาฟังกันกับความจริงของผู้บ่าวในข้อต่อมากันดีกว่าครับนั่นก็คือ ถ้าหากเรานำเอาสัตว์ที่มีบรรพบุรุษคล้ายๆกันอย่างพวก ลิงต่างสายพันธุ์มาเทียบกันเนี่ยนะครับผมเราจะพบว่าไอเห็ดออรินจิของมนุษย์เนี่ยจะสามารถเอาชนะสัตว์ต่างๆอย่างพวกลิงชิมแปนซีหรือลิงกอริลลาเนี่ยได้อย่างน่าภูมิใจกันเลยนะครับผมคือเขาว่ากันว่ามนุษย์ผู้ชายเราโดยเฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยจะมีขนาดของ เห็ดออรินจิเวลามันยืนเคารพธงชาติเนี่ยอยู่ประมาณ5 นิ้วหรือว่า 12-13 เซนติเมตรกันเลยนะครับผมซึ่งมันจะยาวมากเลยนะถ้าหากเอาไปเทียบกับลิงพันธุ์อื่นๆนะครับอย่างลิงชิมแปนซีเนี่ยที่ก็มีค่าเฉลี่ยเห็ดโคนอยู่ที่ 3 นิ้วเท่านั้นเองหรือว่า80เซนติเมตรนะครับแต่ถ้าหากเป็นลิงกอริลลานะโอ้โห เหลือเชื่อนะเพราะตัวมันยักษ์มากแต่เพื่อนๆเชื่อเพราะว่าขนาดของมันเนี่ยมีเฉลี่ยอยู่เพียงแค่3เท่านั้นเองนะครับที่ก็ไม่ใช่3นิ้วด้วยนะแต่ว่าเป็น3เซนติเมตรนะครับคือแบบโอ้ my god คือนี่ขอโทษนะไม่ได้อยากจะจังไรอะไรมากแต่แบบพอแอดได้ทราบเรื่องนี้มาเนี่ยเราก็ถึงกับต้องไป search หาภาพมาดูเลยว่ามันจริงเหรอแล้วแบบ กอริลลามันทำอะไรมันจะถนัดเหรอครับแล้วพอได้ไปหาภาพมาเจอก็แบบ มันก็ดูไม่สมส่วนกับตัวลิงกอริลลาจริงๆนี่แหละมันเหมือนจะเป็นแบบ ตุ่มเห็ดอะไรดุ้นหนึ่ง ได้งอกอยู่มาประดับบนร่างกายมันเท่านั้นเองนะครับผมและเอาเป็นว่าเมื่อเราพูดถึงเรื่องราวของเห็ดเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนๆคนไหนเคยสงสัยบ้างหรือเปล่าครับว่าทำไมไอ้ เห็ดของ ผู้บ่าวเราทั้งหลายแหล่เนี่ยมันถึงต้องเป็นเห็ดที่มีรูปร่างคล้ายๆกับเห็ดออรินจิหรือว่าเห็ดพันธุ์อะไรก็ได้นั่นแหละครับผมที่แบบจะมีองค์ประกอบก็คือมีโคนแล้วก็มีหัวมานะครับคืออันนี้จากการที่แอดได้ถลำลึกลงไปในเรื่องราวของเจ้าเห็ดออรินจิเนี่ยนะมันก็ทำให้เราแบบได้ไปลองหาพวก anatomy ของพวก เห็ดของสัตว์ต่างๆมาด้วยอย่างเยอะแยะเลยนะครับแล้วเราก็พบว่าโอ้ my god สัตว์แต่ละตัวบนโลกเรานี่มันมีลักษณะของเห็ดที่แบบแตกต่างกันไปอย่างพิลึกพิลั่นมากเลยนะแต่ว่าไอ้ที่ทำให้แอดประทับใจมากที่สุดนี่ก็คือไอ้ตัวอย่างของเห็ดเป็ดเนี่ยครับผม คือ เห็ดของเป็ดเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนกับสกรูเปิดขวดไวน์อ่ะที่มันแบบหมุนโค้งๆเป็นวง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 นะครับผมแล้วพอมันจะยิงไปทีมันก็สามารถยิงพุ่งไปพิ้วไกลไปถึง40เซนติเมตรเลยนั่นนี่ขอย้ำคือระยะความยาวเห็ดนะครับผมและมันก็สามารถยิงเห็ดออกไปได้ด้วยเพียงเวลาแค่3วินาทีเท่านั้นเองโอ้ my god amazing เป็ดมากซึ่งถามว่าแล้วทำไมเป็ดเนี่ยต้องมีท่านเห็ดอะไรที่มันพิสดารกันขนาดนั้นนะครับผม เขาก็ว่ากันว่ามันก็เกิดมาจากการวิวัฒนาการที่เป็ดมันเป็นสัตว์ประเภทงี้ฮะคือมันอยากจะแบบ นั่นแหละบ่อยๆกับเพศหญิงนะครับผมแต่ว่าเพศหญิงบางทีก็เล่นตัวไปไงคือบางทีพอตัวผู้มันอยากจะ เฮ็ดเป็ดใช่ไหมครับผม ตัวเมียก็จะแบบดิ้นไม่เอาอะไม่เอาแล้วก็เดินผ่านไปนะครับตัวผู้ก็เลยต้องวิวัฒนาการทำให้ท่านเห็ดของมันเนี่ยได้เป็นสกรูควงติ้วซึ่งสามารถยิงออกไปได้ด้วยครับคือยิงแบบชุบนึกออกไหมแบบ <laughs> ไม่เอาไม่พูดดีกว่า นั่นแหละคือยิงออกไปก่อนที่ เป็ดตัวเมียเนี่ยมันจะเดินหนีไปนะครับผมคือนี่พอแอดพูดไปแล้วทำไมมันทำให้เราได้นึกถึงแบบมีมของยูฟี่ในช่วงโควิดกันมากเลยอะคือตอนที่มันมีโควิดล็อกดาวน์กันอยู่ใช่ไหมแล้วคนเขาบอกให้ทำ social distance อะไรเนี่ยหวังว่าเพื่อนๆคงจะจำได้นะที่แบบเราต้องอยู่ห่างกันระยะ 1-2 เมตรอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็แบบคนเรานะจะโอโบจะมาอะไรกันก็ได้แต่ขอให้มี social distancing ระยะห่างให้ 1-2 เมตรกันคนก็แบบงงว่าแล้วมันจะไปโอโบจะมาอะไรกันยังไงอะ แล้วไอ้ทีนี้เนี่ยมันก็มีชาวเน็ตมือดีนะครับไปตัดต่อภาพของยูฟี่นี่แหละแบบมันไม่ใช่ปัญหาของข้าหลังจากนั้นก็ยิ้มแบบมีเลสไนแล้วก็ฮึบพุ่งขึ้นมานะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆน่าจะพอ get นะครับผม นั่นแหละครับเราก็กลับมาที่เรื่องราวของเป็ดกันต่อคือแอดก็ยังไม่ move on จากเรื่องเป็ดนะคือไอเห็ดของเป็ดเนี่ยนะครับที่เขาว่ากันว่ามันต้องเป็นรูปร่างของสกรูเนี่ยก็เนื่องจากว่ามันได้เกิดขึ้นมาจากวิวัฒนาการนั่นไงเวลาที่มันจะทะลวงเข้าไปแล้วก็ล็อก ไม่ให้ตัวเมียนะครับได้หนีไปไหนได้ซึ่งหลังๆมาตัวเมียนี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะคือเขาว่ากันว่าภายในเวอร์กูบ้าของตัวเมียเนี่ยมันก็จะได้มีการวิวัฒนาการให้มันเป็นรูปทรงของสกรูเหมือนกันนะครับ หากแต่ว่ามันจะเป็นสกรูที่สวนทางกับท่านประหลัดของเป็ดน่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เพื่อมาต่อกรกับความงี่มากของเป็ดเนี่ยแหละครับผมคือแบบอันนี้ไม่ได้จะทะลึ่งนะครับแต่มันเป็นอารมณ์ประมาณว่าถ้าหากตัวเมียมันไม่ได้อยากมีลูกอะไรกับเป็ดตัวผู้บ่าวเนี่ยเวอร์กูบ้าของตัวเมียครับมันก็จะสามารถฮะฮึบแล้วก็ป้องกันไม่ให้ตัวเป็ดเนี่ยปล่อยนักว่ายน้ำอะไรเข้ามาได้นะครับผมซึ่งทีนี้เราก็กลับมาที่เรื่องราวของเห็ดออรินจิของผู้บ่าวที่เป็นคนกันบ้างดีกว่านะครับผมซึ่งเราก็ค้างกันไว้นานมากเลยว่าทำไมรูปทรงของเห็ดผู้บ่าวเนี่ยมันถึงต้องเป็นรูปทรงเห็ดออรินจิกันด้วยนะครับผมซึ่งผลปรากฏก็คือมันก็จะเป็นเรื่องราวที่คล้ายๆกับเป็ดเนี่ยแหละครับผม ก็คือการวิวัฒนาการนั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่าไอ้ลักษณะการสืบพันธุ์ของมนุษย์เราในยุคก่อนเนี่ยนะ มันก็จะเป็นการสืบพันธุ์แบบยังไม่ได้มีความเชื่อผัวเดียวเมียเดียวใช่ไหมครับผมก็คือผู้หญิงเนี่ยก็สามารถไปยื่นแขนให้ผู้ชายหลายๆคนน่ะได้มาบีบแขนกันเล่นได้แบบนัวกันเลยนะครับผม ดังนั้นเองแหละมันก็เลยได้เกิดการแข่งขันขึ้นกันระหว่างผู้ชายเนี่ยแหละครับว่าเขาเนี่ยจะต้องทำยังไงกันให้นักว่ายน้ำของเขามันสามารถไปถึงเส้นชัยไปก่อกำเนิดเป็นพงพันธุ์ให้ได้มากที่สุดนะครับผมซึ่งหนึ่งในวิธีนั้นเนี่ยก็คือ ทางผู้บ่าวที่เข้าไปเนี่ยก็จะต้องไปกวาดต้อนเอานักว่ายน้ำของศัตรูหรือว่าคนที่เคยมาอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับให้ออกไปได้คือเขาว่ากันว่าไอการที่ท่านประหลัดเนี่ยจะมีรูปทรงเหมือนกับหัวเห็ดนะครับก็คือหนึ่งแหละไอ้ตรงให้มันแบบได้เข้าไปได้สะดวกอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าว่าไอ้ตรงโคนของมันเนี่ยก็มีหน้าที่เหมือนกับในการกวาดดึงเอานักว่ายน้ำของคู่ต่อสู้ให้ออกมากันนะครับผมซึ่งอันนี้มันก็ยังมีทฤษฎีอื่นอีกนะที่บอกว่าไอ้ตรงหัวเห็ดเนี่ยมันอาจจะสามารถใช้ในการช่วยป้องกันเชื้อโรคหรือว่าช่วยวิวัฒนาการมาเพื่อให้แบบไป จิ้มโดนจุดกระเสาอะไรให้ได้มากขึ้นนะครับผมหากแต่ว่าไอ้เรื่องหลังๆที่กล่าวมาเนี่ยมันก็ยังเป็นทฤษฎีที่ยังไม่ได้มีข้อยืนยันกันนะครับคือไอ้ทฤษฎีแรกเนี่ยมันเหมือนจะมีคนเขาไปจำลองเหตุการณ์มาจริงๆเลยนะคือเขาเอาของปลอมมันไปทำกิจกรรมอะไรแล้วก็เขาพบว่ามันสามารถไปกวาดซากเศษอะไรที่มันมีอยู่ก่อนหน้านั้นน่ะให้ออกมาได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งถ้าหากใครสนใจเรื่องนี้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปอ่านได้ที่งานวิจัยซึ่งเขาได้ตีพิมพ์ใน Sage Publication ในปี 2004 นะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าแอดโมเมกันขึ้นมาอีกและอันดับที่2ครับเพื่อนๆเชื่อกันหรือเปล่าครับว่าท่านชายของเราเนี่ยเคยมีกระดูกอยู่ข้างในนั้นกันมาก่อนด้วยนะ คืออันนี้เนี่ยมันจะเป็นทฤษฎีแปลกๆอันหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาก็ได้ถกเถียงกันมาว่าทำไมนะครับสัตว์บางชนิดที่ได้มีบรรพบุรุษร่วมด้วยกันกับเราแบบในยุคสมัยก่อนอย่างเช่นพวกลิงอะไรเนี่ยพวกมันจะมีส่วนที่เรียกว่าบัลคัมหรือว่ากระดูกพิเศษชนิดหนึ่งที่มันจะได้อยู่ในท่านประหลัดนั้นแหละนะครับผม หากแต่พอเขามาดูมนุษย์ผู้บ่าวที่เป็นโฮโมเซเปียนเนี่ยเขาก็กลับพบว่ามนุษย์เรานะครับไม่ได้มีกระดูกอะไรอยู่ตรงนั้นกันเลยล่ะซึ่งนี่แหละมันก็เลยได้ทำให้เกิดคำถามที่ว่าแล้วทำไมมนุษย์ผู้บ่าวถึงไม่มีแต่ว่าลิงเนี่ยมันกลับมีนะครับผมมันก็เลยเกิดทฤษฎีที่ว่าอาจจะเป็นไปได้ครับว่าระยะเวลาในการจิ้มจุ่มของมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่แบบนานขนาดนั้นไงร่างกายเนี่ยก็เลยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้กระดูกมาช่วยในการพยุงก็ได้คือแบบแค่เลือดอย่างเดียวอัดฉีดเข้าไปตรงนั้นมันก็แบบปังพอแล้วใช่ไหมครับผมหรืออาจจะเป็นไปได้ที่หลังๆมาเนี่ยมนุษย์เราก็มีความคิดแบบ ผัวเดียวเมียเดียวกันขึ้นมาไงแล้วเราก็เลยเริ่มทำกิจกรรมโอโบจมะกันน้อยลงก็คือไปทำมาแค่เมียอะไรแค่นั้นนะครับผมหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าการที่สัตว์อย่างมนุษย์เราเนี่ยได้มีอารยธรรมมากขึ้นต้องไปทำงานอย่างอื่นเสียเวลาในวันๆไปกับการแบบเล่นเกมไปหาตังค์หรือว่าเครียดกับงานอย่างเยอะนะครับก็เลยทำให้มนุษย์เราได้มีเวลาที่จะมาโอโบจมะเนี่ยน้อยลงนะครับความจำเป็นของกระดูกส่วนนั้นก็อาจจะน้อยลงตามมันก็เลยได้ฝ่อแล้วก็หายไปเองนะครับผม หรืออีกทฤษฎีหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับที่มนุษย์เราเนี่ยก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับผมคือแค่เลือดอย่างเดียวก็สามารถไปทำให้ท่านประหลัดเนี่ยยืนตรงกันมาได้แบบไม่จำเป็นต้องใช้กระดูกมาช่วยอยู่แล้วดังนั้นเองไอ้กระดูกบาคัมตรงส่วนนั้นเนี่ยมันก็เลยถูกหดหดหดให้เล็กหลังจากนั้นก็หายไปจากมนุษย์กันเลยนะครับผม แต่ถึงแม้ว่าท่านเห็ดของมนุษย์เราเนี่ยจะไม่มีกระดูกนะครับเพื่อนๆก็อย่าคิดนะว่าเราจะรอดจากสิ่งนี้ไปได้นะครับผมนั่นก็คือ อันดับหนึ่ง ท่านประหลัดหักดังป้อครับใช่ครับผมท่านประหลัดของมนุษย์เนี่ยสามารถหักกันได้ด้วยทั้งๆที่ไม่มีกระดูกนะครับแล้วมันก็เคยเกิดขึ้นมาหลายเคสแล้วด้วยจนกระทั่งมันได้มีชื่อเรียกจำเพาะของเคสแบบนี้เลยว่า penile fracture นะครับก็คือท่านประหลัดหักหรือท่านประหลัดฉีกขาดเนี่ยแหละครับผมซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นจากการฉีกขาดของเนื้อเยื่อท่านประหลัดเนี่ยไปอย่างรวดเร็วในขณะที่ท่านประหลัดกำลังยืนตรงเคารพธงชาติกันอยู่นะครับผมซึ่งเขาก็ว่ากันว่ามันจะทำให้คนที่ได้รับอาการนี้นะรู้สึกเจ็บปวดอย่างสุดๆสุดๆกันเลยนะครับคือไม่ต้องพูดอะไรมากอะแอดขนาดตอนนี้ยังแบบรู้สึกแบบหวาดเสียวหวาดเสียวไงก็ไม่รู้เลย โดยสาเหตุที่ผู้บ่าวส่วนใหญ่มักจะเจออาการของท่านประหลัดหักได้นะครับมันก็จะมีได้ตั้งแต่พวก ผู้บ่าวที่ชอบเล่นกายกรรมโฉงชิ่งเวลาโอโบจามานะคือแบบท่าดีๆมีไม่ทำชอบไปกระโดดโลดโผนหรือว่าพลิกตัวเร็วเกินไปนะครับผม ท่านประหลัดเนี่ยก็อาจจะหักดังป้อได้ครับหรือว่าพวกผู้บ่าวที่มีภรรยาแบบเป็นธิดาช้างแล้วก็ชอบเล่นท่าแบบให้ภรรยาอยู่สูงๆอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็อาจจะเกิดการผิดท่าได้ หรือบางทีมันจะมีเคสที่แบบ ตอนทำส้มตำอยู่แล้วตำแบบเร็วเกินไปแล้วก็ไปตำโดนกระดูกเชิงกรานของผู้สามก็หักเปาะมาแล้วเนี่ย มันก็เคยมีข่าวแบบนี้นะแต่แบบที่แอดเจอมาแล้วน่าสงสารที่สุดนะครับก็คือมันจะมีเคสหนึ่งอะของคนที่เขาได้เคารพธงชาติอยู่ในขณะกำลังนอนหลับนะเสร็จแล้วเขาก็ตกเตียงลงมาซึ่งแบบไอ้ตัวธงชาติซึ่งมันยังตั้งชูช่อมันก็มันลงกับพื้นปากธงชาติหักดังเปาะเลยนะครับ คือไอ้คนที่โดนนี่ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าดิ้นชักงอแล้วก็ต้องถูกส่งเข้าโรงพยาบาลกันอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวซึ่งอันนี้ต้องขอเตือนไว้ก่อนถ้าหากว่าใครได้มีอาการแบบท่านปลัดหักดังเปาะได้เกิดขึ้นกับตัวเองจริงๆนะ จงรีบเข้าไปยังโรงพยาบาลด่วนเลยนะครับเพราะว่าไออาการนี้เนี่ยมันสามารถผ่าตัดให้รักษาหายได้แต่ถ้าหากว่าเราทิ้งไว้แบบไม่ได้ไปรักษาอะไรมันโดยรวดเร็วแล้วก็มันอาจจะเกิดอาการที่แบบ ผู้บ่าวผิดรูปอะซึ่งแบบผิดแบบถึงแม้ว่าจะช่วยเย็บช่วยผ่าอะไรกันมาแล้วมันก็อาจจะหงิกหงิกงองอไม่เหมือนเดิมนะครับที่ถ้าหากมันผิดไปแล้วก็บอกเลยความสุขของทุกคนก็อาจจะหายวูบไปก็ได้นะครับผมแต่เอาเป็นว่าฟังเรื่องราวของผู้บ่าวกันแล้วเนี่ยเพื่อนๆอยากจะรู้เรื่องราวของผู้สาวกันบ้างไหมครับผมที่ถ้าอยากรู้เนี่ยแอดก็มีทำคลิปเล่าเอาให้ฟังแล้วนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเด้อสามารถกดเข้าไปฟังกันได้นะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย